ตัวที่ผ้าเบื้องลูกก็คือตัวนี้ครับผมนี่ อ่า สีแบบนี้ครับดำ อ่าแดงแดงใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและการเลี้ยงสัตว์นะครับผมอ่านี่แหละครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องเนาะผู้ใดที่กำลังมองหางัวตัวผู้หรือว่างัวพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องเนาะตัวใหญ่ๆอ่าคลิปนี้ผมจะพาพี่พาน้องมาเอาอยู่นี่แหละครับพี่น้องเนาะซึ่งอ่าพิกัดตรงนี้ก็อยู่ที่บ้านมิตรภาพนะครับพี่น้องตำบลมิตรภาพอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องอ่าเมื่อนี้ก็ที่มาเปิดราคางัวพ่อพันธุ์โตใหญ่นะครับพี่น้องเนาะให้พี่ให้น้องได้รับชมกันละครับพี่น้องเดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่พาน้องไปไอ้พูดคุยสอบถามกับเจ้าของงัวกันนะครับพี่น้องเด้ออ่านี่แหละครับสวัสดีครับ อ่าอันนี้ อันนี้คุณพ่อหยังครับ
พ่อจำลอง
พ่อจำลองนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าคุณพ่อจัมโบ้ก็ได้นะครับพี่น้องอ่ามื้อนี้เห็นว่ามีงัวนี่มาให้พี่ให้น้องเบิ่งเป็นงัวตัวถึกใหญ่นะครับเนาะ จังงัวตัวนี้จังไอ้ของคุณพ่อนี่ งัวตัวนี้อายุจักปีละครับ
วันสองปีหกเดือน
สองปีหกเดือนอันนี้เป็นงัวมาจากไสครับนี่
หัวเกิดอยู่กับคอกนี่ล่ะ
โอ้งัวงัวเกิดอยู่คอกเขานี่แม่นบ่ครับ
กับเกิดอยู่นี่ล่ะ
โอ้ ตัวถึกใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อนี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งครับอันนี้เป็นงัวลูกคอกนะครับแล้วก็หูหูครับพี่น้องตัวนี้จับได้บายได้ครับพี่น้องอ่าเป็นวัวที่เกิดจากคอกเองนะครับพี่น้องเนาะนี่แหละครับเป็นงัวไออันนี้พอมันนี่เป็นไอเป็นสีใดครับผม
สีแดง
สีแดงนะครับเนาะปริแม่มันนี่เป็นงัวงัวแดงหรืองัวขาวครับ
แม่ หัวขาว
เป็นแม่เป็นงัวขาวด้วยครับพี่น้องเด้อเนี่ยลูกออกมาก็เลยสิเป็นสีแดงนวลๆนะครับเนาะแต่ว่าตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้อ่านี่นะครับบัดนี้แม่มันล่ะครับผม
เนี่ยมันขายแล้ว
แม่มันปล่อยไปแล้วนะครับพี่น้องเนาะนี่แหละครับลักษณะกระไดเดี๋ยวสิให้เบิ่งจากส่วนหน้าได้เด้อครับพี่น้อง ส่วนหน้านี่ก็ถือว่าเป็นงัวที่กระโหลกใหญ่แหละครับพี่น้องเนาะนี่แหละหูหูครับพี่น้องนี่อ่า นี่แหละครับส่วนอ่านะครับเนาะเหนียงเบื้องน้ำพี่น้องหนาหนาใหญ่ๆนี่แหละครับผมอ่า นี่นะครับ นี่ถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้บัดนี้งัวตัวนี้นี่อ่าเซิงจะเถื่อไปครับ
บ่นั่นน่ะเสื่อมเป็นหรอก
อันนี้บ่ทันได้เซิงเป็นเนาะครับพี่น้องเนาะอันนี้
ได้สองปีก่อน
สองปีนะครับอ่าตัวที่พาพี่พาน้องยางไปเบิ้งอ่าส่วนท้ายทางนี้นะครับพี่น้องอ่า ดูลึงนะครับพี่น้องมานี่อ่าเบิ้งลึงเบิ้งไข่นะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากจะได้เนาะครับเนาะเดี๋ยวในส่วนของราคาคาโตนี่ก็จังว่ากันนะครับพี่น้องเนาะ อ่าเรื่องของกีบเรื่องของขาทกขาถอนนี่บ่มีแมันบ่ครับ
บ่มีบ่มี
ไม่มีนะครับพี่น้องรับประกันตำหนิขาทกขาถอนนะครับเด้อแต่ในส่วนของท้ายนี่ครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นงัวที่อ่าตัวผู้ที่ท้ายใหญ่นะครับเนาะอ่านี่แหละครับเงาหางใหญ่หรือน้อยครับพี่น้องนี่แหละเบิ่งเอาครับผมเดี๋ยวจะให้เทียบกับฝ่ามือผมนะครับพี่น้องอ่านี่แหละครับผม อ่านี่นะครับเนาะเงาหางถือว่าใหญ่นะครับเนาะแล้วก็พ่วงหางผู้หางนี่ก็ถือว่าใหญ่แล้วก็หางยาวด้วยครับพี่น้องเด้อตัวนี้ก็ได้นี่แหละครับ ดูไข่ครับผมนี่แหละ นี่นะครับเนาะ ไข่นะครับเด้อกะให้พี่ให้น้องเบิ่งเอานะครับเนาะมากแบบนี้เป็นวัวตัวผู้ตัวใหญ่นะครับสำหรับไปเป็นพอพันธุ์นะครับพี่น้องเด้อ อ่านี่เบิ่งเต็มตัวทางนี่ครับพี่น้องด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะอ่า ซึ่งส่วนสูงตัวนี้นะครับพี่น้องเด้อจากที่ผมเบิ่งนี่ก็จะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับเนาะเดี๋ยวอ่าเจ้าของงัวคุณพ่อมามายืนเทียบกับงัวเบิ่งนะครับเจ้าของงัวนี่สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบสาม
เจ้าของงัวนี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบสามนะครับพี่น้องนี่แหละอ่าส่วนสูงของงัวครับพี่น้อง อ่าเจ้าของวัวสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามนะครับเด้อนี่แหละ งัวกับสีสูงเกือบเกือบทอคนหุ่นละครับพี่น้องเนาะ นี่แหละ ร้อยหกสิบสามนะครับเจ้าของงัวนี่ครับผม อ่าเดี๋ยวในส่วนของคาโตเพิ่นที่เปิดไว้เท่าใดจังไปว่ากันนะครับพี่น้องเนาะ อ่านี่นะครับดูด้านข้างด้านนี้นะครับพี่น้องเด้อเบื้องลักษณะของหนอกครับพี่น้องหนอกตั้งอ่าหนอกตั้งหนอกใหญ่เด้อครับเด้อแล้วก็การยืนนะครับพี่น้องทายืนนะตัวนี้ถือว่ายืนตรงดีแล้วครับพี่น้องทั้งอ่าหน้าทั้งหลังนะครับพี่น้องเนาะนี่ อ่าเดี๋ยวบรรยากาศที่พิจารณาในเรื่องของอ่าโครงสร้างของกระดูกนะครับพี่น้องผมสิถ้าเบื้องจากอ่าส่วนท้ายนะครับเนาะกระดูกอ่าคอขานี่ถือว่าใหญ่เลยแหละครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้ อ่าเห็นนะครับเนาะ ส่วนสูงก็หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับบัดนี้ในส่วนของ อ่าหน้านะครับขาหน้าเนาะอ่า ขาหน้าคอขาพวกนี้ก็ติดดำมานะครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับสนใจโดยลูกตัวนี้นี่พอแดงนะครับพี่น้องอ่าแต่แม่เป็นแม่ขาวครับผมแล้วก็ในส่วนของใบหูนะครับพี่น้องเนาะหูนี่ก็บ่ได้กายปากนะครับพี่น้องเด้อถือว่าหูบ่ยาวปานใดครับผมอ่าอันนี้เป็นบรามันนะครับพี่น้องเด้อ นี่นะครับเนาะงามๆแบบนี้แหละบัดนี้ถามนะครับอ่าจัง ตัวผู้ ตัวผู้ใหญ่ตัวนี้นี่อ่าคุณพ่อจะเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นห้า
เปิดไว้เจ็ดสิบห้านะครับพี่น้องเนาะอันนี้ก็คืออ่าราคาห้องนะครับเด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้เท่าไหร่ก็คือสามารถต่อรองได้นะครับพี่น้องเนาะอันนี้รับประกันตำหนินะครับเด้อบัดนี้ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับถ้ามีผู้อยากจะได้เพิ่นสามารถโทรติดต่อที่เบอร์ใดครับ
ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งสองห้าห้า
อ่า
เก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปดวัวตัวผู้ใหญ่ของคุณพ่อจำลองนะครับหรือคุณพ่อจำโบครับพี่น้องอยู่บ้านมิตรภาพตำบลมิตรภาพอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละมื้อนี้เพิ่นดิปล่อยงัวตัวผู้ใหญ่ตัวนี้นะครับเนาะซึ่งผมบอกได้เลยว่านี่อ่ามีไห่น้ำแท้ครับพี่น้องเอาไปปล่อยไปนี่เพราะว่างัวมันหูนะครับแล้วก็เป็นงัวลูกคอกที่เพิ่นเลี้ยงมาโดนครับพี่น้องนี่ อ่านะ
หลังมันล้วนหลังเต็มเต็ม
นะนี่นะครับพี่น้องเนาะเบื้องทาครับพี่น้องเบื้องกะโหลกหัวนี่บ่แม่นน้อยครับบักใหญ่เลยนะนี่นี่ นี่กะโหลกหนานะครับเนาะเดี๋ยวจะให้เบื้องอ่าแผ่นนอกแผ่นหลังครับผม นู่นพี่น้อง อ่านี่แหละครับพี่น้องปีเลบเสบอ้วนพี่ตะไนครับผม อ่านี่ถ้าใครสนใจนะครับพี่น้องเนาะเบอร์โทรกะตามที่ให้ไปครับผม อ่านี่แหละครับคลิปนี้ถ้าผู้ใดสนใจนะครับพี่น้องเนาะอ่า นี่แหละช่วงล่างนะครับพี่น้องเด้อ นี่ ถ้าใครสนใจก็มาดูตัวจริงได้นะครับพี่น้องเด้อสามารถเข้ามาเบิ่งตัวจริงได้ครับนี่ แล้วก็อยากให้เบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้งามๆครับอันนี้เพิ่นบ่ทันได้ปล่อยเด้อครับเด้อแต่ว่าแนะนำให้เบิ่งงัวอยู่นี่ครับผมอันนี้เป็นแม่นะครับเนาะเดี๋ยวที่พาเบิ่งลูกก็คือตัวนี้ครับผมนี่ อ่าสีแบบนี้ครับดำ อ่าแดงแดงใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ อ่าแดงไม่ไหม้หัวโล้นๆนี่แหละครับพี่น้องล้น อ่าอันไหนก็ครับ อ่านี่นะครับพี่น้องเนาะอันนี้จักเดือนเหรอครับตัวนี้
อันนี้สี่เดือน
สี่เดือน อันนี้ผสม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้ผสมหลอดเป็นป่ะครับนี่
แมน
ผสมหลอดนี่ของพ่อไหนครับ สาย เอส เค นะครับพี่น้องเด้อตัวนี้ เอส เค สามแปดศูนย์นะครับเนาะโอ้แต่ว่าเนื้อเนื้อหนังสีตัวนี้ก็ได้
น้องครับแกมือเนี่ย
<laughs> เพิ่นตื่นกล้องจังน้อยครับพี่น้องเพิ่นอายเดี๋ยวจะได้ได้ขี่รถแท้ไปนี่ ได้ขึ้นรถแท้นี่นะครับเนาะ
ลองลองกับแกไปใต้เพิ่นเบิ่งแน่เปียงลูก
อ่า แต่ว่าครูครูแม่ลูกครูนี่บ่ได้เปิดแม่นบ่ครับ อ่านี่ครูนี่เพิ่นบ่เปิดนะครับให้โชว์ซื่อๆครับผม นี่นี่นะครับเนาะ สวยๆอยู่ครับอ่านี่นะครับ อุ้ยแลนหนีกล้องครับพี่น้องตัวน้อยเดี๋ยวสินี่นะครับเด้อ ในส่วนของตัวผู้ตัวนี้นะครับเนาะถ้าใครสนใจแบบนี้แหละครับพี่น้องดูชัดๆมาดูตัวจริงได้ที่นี่นะครับเนาะอ่าออกสีแดงนุ่นสีนวลนะครับพี่น้องเด้อ จะในคลิปนี้ก็ผมก็ขอจบไปทีงัวอ่าพ่อพันธุ์ตัวใหญ่ตัวนี้แหละครับพี่น้องครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ